อันนี้จะเป็นเดรัจฉานนะ ก็ต่ำลงไปกว่านั้นนะครับ ก็คือโซนเปรตนะฮะผมเราไปดูนรกกันนะครับ อ่า อันนี้จะเป็นโซนของการทารุณกรรมครับ โอ้โห ลองนึกดูนะ ถ้าเรามาเดินที่นี่เราจะรู้สึกยังไงนะครับ สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กันที่ วัดถ้ำตาปานจังหวัดพังงานะครับ อ่า เป็นวัด ถือว่าเป็นวัดเก่าแก่เลยครับ แล้วก็ในนี้นะครับ ในวัดนะ มีอะไรมากมายให้เราได้ศึกษานะครับ จุดเริ่มต้นนะครับ เรามากันที่พระพุทธรูป ด้านหน้ากันก่อนนะครับ อ่า สวยมากครับ องค์พระพุทธรูปนะครับ แล้วก็มีพระสาวกนะครับ ปัญจวัคคีย์นะ พระอาจารย์เนี่ยจิตนะ น่าจะใช่นะ ปัญจวัคคีย์ครับ ไปกันต่อเลยครับ สิ่งที่พระพุทธเจ้าสอนนะครับ ในวัดนี้มีอยู่ครบเลยนะครับ อันนี้เราจะมาดู อันนี้โยคีนะครับ ก็คือผู้บำเพ็ญเพียรที่ ไม่ ไม่สามารถที่จะหลุดไปถึงนิพพานได้นะครับ ต่อไปครับ เราก็จะไปโซน ด้านโซนล่างก่อนก็แล้วกันนะฮะ อันนี้จะเป็นเดรัจฉานนะฮะ โซนเดรัจฉานครับ โซนเดรัจฉานนะ สัตว์ทุกประเภทนะครับ ก็คือ หากเราประพฤติตัว ด้อยจากความดีลงไปนะครับ ก็มีโอกาสที่เป็นเดรัจฉานได้นะครับ ก็อันนี้น่าจะเป็นสิบสองนักษัตริย์นะครับ แล้วก็ต่ำลงไปกว่านั้นนะครับ ก็คือโซนเปรตนะฮะ โซนเปรตนะครับ อ่า เปรตอสุรกายนะครับ อยู่โซนนี้หมดเลยนะครับ เดี๋ยวพาไปวนดูอีกทีนะครับ โซนเปรตครับ ก็ค่อนข้างน่ากลัวนะครับ แต่ทุกอย่างเป็นการสอนธรรมะพวกเรานะครับ ต่ำกว่าเปรตลงไปก็คือนรกนะฮะ นรกกลุ่มเราไปดูนรกกันนะครับ จริงๆนรกนี้ถ้าเราเดินเข้าไปในอุโมงค์ของมังกรนี้นะครับ เราก็สามารถ เดินไปถึงปลายทางคือนรกตรงนี้ได้นะครับ นี่นะ อ่า นี่ท่านยมบาลนะครับ ท่านยม หากเรียกชื่อไม่ถูกขออภัยนะ โอ้ อ่า อันนี้จะเป็นโซนของการทารุณกรรมครับ โอ้โห โอ้โห ลองนึกดูนะ ถ้าเรามาเดินที่นี่เราจะรู้สึกยังไงนะครับ บาปกรรมนะครับ อ่าสำหรับคนที่เชื่อนะครับ คนที่ มีหิริโอตตัปปะนะครับ ก็จะกลัวบาปเวรพวกนี้นะครับ แล้วเราก็จะไม่ทำความชั่วนะครับอ่ะเรายกระดับกันไป ในจุดที่สูงขึ้นนะครับ ถ้า เป็นมนุษย์แล้วทำดีสูงขึ้นไปจะเป็นยังไงนะครับ เราไปดูกันนะ วัดถ้ำตาปานนะครับ เมื่อสักครู่นี้ผมได้ขออนุญาตท่าน เจ้าอาวาสเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ได้เข้าไปพบท่านเรียบร้อยนะครับ อ่า นะครับอ่ายังอยู่ในโซนเดรัจฉานนะครับ ก็มีพระนะครับ อ่าต่อไปเราก็ไปดู โซนของเทพต่างๆนะครับ เทพพรหมนะครับ ผู้ที่ทำคุณงามความดีนะครับ มีบุญมากนะครับ ก็ได้ขึ้นไปถึงระดับนี้นะ ไปดูครับ อ่าไม่รู้ว่าสูงสุดจะแค่ไหนนะครับ อ่าแต่ว่าสุดท้ายแล้วก็ ยังไม่พ้นการเวียนว่ายตายเกิดนะครับ อ่าต่อไปเราก็จะไปอีกโซนนึงนะครับ ถ้าสูงขึ้นไปกว่าเทพพรหมต่างๆนะครับ ก็จะ นี่คือผู้บำเพ็ญเพียรนะครับ ประตูนิพพานครับ โซนของพระนิพพานนะครับ พระสงฆ์สาวกต่างๆนะครับ นี่ครับ นิพพานหมายถึงว่าละชั่วละดีนะครับ เข้าสู่ ความสงบ อย่างสูงสุดนะครับ หรือเรียกว่านิพพานก็ได้นะครับ นะครับ ก็ยังมีต่อนะครับ มาดูโซนนี้นะครับ นี่ครับ ยังมีโซนของ นี่ครับ เทพที่ทรงสัตว์ต่างๆนะครับนี่เป็นเทพต่างๆนะครับ ก็ไปทางพราหมณ์สักนิดนึงนะครับ ก็จะมี ทรงสัตว์ต่างๆ เห็นไหมครับ มาที่นี่แล้วก็ทำให้เรารู้สึกสงบนะครับ แล้วก็รู้สึกว่า เข้าใจธรรมะมากขึ้นนะครับ ไปดูครับ ดูเรื่อยๆครับ ยังมีอีกนะ ก็จะมีอีกอันนึงที่ยังไม่ได้พาทุกท่านไปดูนะครับ นะ เมื่อกี้เห็นอยู่แวบๆ อ๋อ เจอแล้วเจอแล้ว ทางนี้ครับ นี่ครับ เราจะไปดูพระพุทธรูปองค์ใหญ่กันครับ นี่พระพุทธรูปองค์ใหญ่นี่สมัยที่พระพุทธองค์ บำเพ็ญทุกขกริยานะครับท่านก็ ซูบผอมแบบนี้เลยนะครับสุดท้ายท่านก็บรรลุอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณนะครับ นี่ครับ เป็นพระพุทธเจ้าของพวกเรานะครับ อ่าแล้วก็ไปต่อครับไปชมเจดีย์ด้านบนกันนะครับ เป็นจุดสุดท้ายที่ผมจะพาทุกท่านไปวันนี้ครับ เป็นวัดที่เป็นธรรมชาติมากๆนะครับ เข้ามาเราไม่ต้องไปนึกถึงความน่ากลัวอะไรนะครับมองไปที่เรื่องของการสอนธรรมะก็แล้วกันนะครับ เจอได้เจอเดรัจฉานหนึ่งตัวนะครับ น้องหมานะครับ ยังมีชีวิตอยู่นะ <laughs> โอเคเดี๋ยวเราไปดูเจดีย์ด้านบนกันนะครับแล้วก็ขออนุญาตจบคลิปนะครับเป็นไฮไลท์ของวันนี้ครับ นี่ครับ องค์มหาเจดีย์ สวยมากครับ อยู่ท่ามกลางขุนเขานะครับ สมชื่อเมืองพังงานะครับเมืองแห่งขุนเขาจริงๆครับ โอเคครับเดี๋ยวเราไปเจอมุมระยะไกลของวัดแห่งนี้กันนะครับ ไปดูกันเลย นี่ครับนี่คือเมืองพังงานะครับ เดี๋ยวเรามาดูระยะไกลกันนะครับของวัดแห่งนี้นะครับ วนดูรอบๆครับ ว้าวที่นี่คือวัดถ้ำตาปาน ครับโดรนครูคูณก็ฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ครับสวัสดีครับขอบคุณครับ